รูปบางรูป อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เราเข้าใจเพื่อนมนุษย์มากขึ้น สวัสดีครับคุณหมอ
ครับ สวัสดีครับ
มีของมาส่งอีกแล้วครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ ช่วยผมเปิดหน่อยได้ไหมครับ
โอ้ยินดีเลยครับ
ครับ
อยากรู้อยากเห็น
ครับ
โอ้ครับ
ครับ อ๋อเป็นภาพ
คุณหมอครับ อันนี้จะเอารูปนี้ไปติดผนังบ้านจริงๆเหรอครับ มันคืออะไรครับคุณหมอ
ในทางการแพทย์เราเนี่ยครับเราก็ใช้ภาพเหมือนกันนะครับในการทดสอบอารมณ์ความรู้สึกคนนะครับว่าเขามองอันนี้แล้วเขาแปลความหมายยังไงครับ
เอาเหรอครับ
ใช่ครับเช่นคนที่ปกติแปลภาพบางอย่างก็จะเป็นแบบหนึ่ง
ครับ
ถ้าคนที่เป็นโรควิตกกังวลก็จะเป็นแบบหนึ่งคนที่เป็นโรคซึมเศร้าก็จะแปลผลไปอีกแบบหนึ่งครับ
อ๋อเหรอครับไหนๆก็พูดเรื่องโรคซึมเศร้าแล้ว
ครับ ครับ
คุณหมอครับโรคซึมเศร้ามันคืออะไรอะครับอาการมันเป็นยังไงครับ
คนที่เป็นโรคซึมเศร้านะครับจะมีอารมณ์ซึมเศร้าที่มันมากเกินปกติอารมณ์ซึมเศร้าของคนเนี้ยก็เป็นอารมณ์ปกติหนึ่งเช่นเวลาเราสูญเสียสิ่งที่เป็นความรัก
ครับ
ของเราเนาะสิ่งที่เป็นที่รักของเรานะครับหรือว่าผิดหวังอะไรสักอย่างหนึ่งเราก็รู้สึกเศร้าได้นะครับแต่ว่าคนที่เป็นโรคซึมเศร้าอารมณ์ซึมเศร้ามันจะแรงกว่านั้นครับ
ครับ โอ้
แล้วก็มันจะเป็นอยู่นานนะครับก็คือเขาก็จะรู้สึกว่าชีวิตมันไม่ค่อยมีความสุขเลยมันหดหู่มันรู้สึกอยากร้องไห้อยู่ตลอดเวลาเบื่อหน่ายท้อแท้
ครับ
ไปหมดนะครับแล้วก็เป็นนานเป็นวันๆเป็นรายสัปดาห์โดยทั่วไปก็ 2-3 สัปดาห์ขึ้นไปนะฮะแล้วก็เวลาที่เราเป็นโรคซึมเศร้าเราจะมีอาการอย่างอื่นๆทางร่างกายเช่นนอนไม่หลับไม่อยากกินข้าวเบื่ออาหารความคิดความจำจะตัดสินใจอะไรก็กลัวแล้วก็ความคิดมันก็มีแนวโน้มที่จะไปทางลบคนที่เป็นโรคซึมเศร้าก็จะคิดว่าตัวเราเนี่ยเป็นสาเหตุของปัญหาเป็นภาระสร้างปัญหาอยู่เรื่อยนะครับคิดคิดไปก็อยากจะหลับไปไม่รู้จะอยู่ไปทำไมเราทำร้ายตัวเองเลยดีกว่าอะไรทำนองนี้นะครับ
โอ้โห โอ้โห ครับ เรียกได้ว่าเป็นมากกว่าคนทั่วไป
ใช่ครับ
ต้องมีวิธีรักษายังไงครับ
เป็นโรคซึมเศร้าก็รักษาได้นะครับปัจจุบันแล้วก็การรักษาเนี่ยก็ค่อนข้างได้ผลดีทีเดียวนะครับก็เรามีการรักษาหลายอย่างปัจจุบันก็ตั้งแต่การให้ยาแล้วก็การทำจิตบำบัดนะครับ
โอ้กินยาอะไรครับคุณหมอยาคูแพ็คนึงกรอก
ก็คือ ไม่ใช่ยากู้ครับ
เอาไม่ใช่เหรอครับ
ครับอันนั้นไม่ใช่ยาครับครับครับฮะ
หยอกเล่นนะคลายบรรยากาศนะ
ครับการให้ยาก็คืออย่างนี้ครับคนที่เป็นโรคซึมเศร้าก็จะมีสารสื่อประสาทที่เรียกว่าเซโรโทนินเนี่ยมันน้อยลงความแข็งแรงของเซลล์ประสาทเนี่ยมันลดลงก็ทำให้เรามีอาการซึมเศร้ายาที่เราให้ไปก็คือไปให้เพิ่มสารสื่อประสาทพวกนี้ครับแล้วก็ทำให้เซลล์สมองเนี่ยในส่วนที่เกี่ยวข้องอารมณ์เนี่ยมันแข็งแรงขึ้นมันก็ทำให้อารมณ์ซึมเศร้าของเราเนี่ยหายไปนะครับการรักษาของโรคซึมเศร้าก็ไม่ได้ใช้ยาอย่างเดียวเนาะเพราะว่าบางทีมันก็เป็นเรื่องของความคิด
ครับ อ๋อ ครับ
เช่นคนที่เป็นโรคซึมเศร้าก็มีแนวโน้มที่จะคิดขยายความ แล้วพอคิดไปเยอะๆมันก็ทำให้อารมณ์เราก็แย่ลง บางทีเราก็ใช้วิธีการรักษาทางด้านจิตใจคือปรับความคิดอะไรทำนองนี้ด้วยนะครับ ซึ่งการรักษาทางด้านจิตใจก็มีหลายๆรูปแบบนะครับ
ผมมีเพื่อนเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ย
ครับ
ผมไปโบ๊ะบะตลกใส่เขาได้ไหมไวยพจน์เพชรพืชฮะอะไรเงี้ยมาช่วยให้เขาดีขึ้นได้ไหมฮะ
อยากจะให้เขาหายซึมเศร้าใช่ไหมครับอ๋
ใช่เอาตลกใส่
อไม่ช่วยครับทำให้เขารู้สึกแย่ลงกว่าเดิมนะครับฮะโดยทั่วไปเวลาคนที่ซึมเศร้าต้องการคนที่อยู่ด้วยรับฟังเขาเข้าใจเขานะครับแล้วก็คนที่ซึมเศร้าไม่ได้ต้องการคำแนะนำอะไรเยอะนัก
ครับ อ๋อเหรอ ผมก็แนะนำไปซะเยอะเชียวเพื่อนผม
นะครับ ครับเช่นสู้ๆใช่ไหมครับ
สู้ๆนะผมพูดอย่างเงี้ย
ครับฮะก็อันนี้เป็นคำนิยมเลยครับ
ก็ไม่ได้อีกเหรอคุณหมอ
ไม่ถึงกับไม่ได้หรอกครับแต่ในมุมของคนที่ซึมเศร้าเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าก็เนี่ยสู้มาตลอดแล้วมันสู้ไม่ไหวแล้ว
กูผิดอีก
จะให้สู้อะไรอีกเพราะฉะนั้นคนไข้ที่เป็นโรคซึมเศร้าบางทีเราไม่ได้ต้องคุยอะไรเยอะนะครับก็คือแค่อยู่กับเขาพร้อมช่วยเขารับฟังปัญหาแล้วก็อาจจะให้กำลังใจบ้างอะไรที่เขา
ครับ อ๋อ
ทำได้ดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับคนที่เป็นโรคซึมเศร้าก็สามารถที่จะทำอะไรไม่ได้แตกต่างจากคนอื่นนะครับ
อ๋อ อ๋อ
หลายคนที่เป็นโรคซึมเศร้าทำประโยชน์ให้กับผู้อื่นทำประโยชน์ให้กับสังคม
อ๋อครับ
เยอะก็มีนะครับนะ
ครับผม
อันนี้ต้องบอกเพราะว่าคนทั่วไปจะมองว่าไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรจริงๆไม่ใช่
อย่างเมียผมด่าอย่างเงี้ย
บ่อยไหมครับ
ก็มันด่าบ่อยครับ
<laughs> แต่ถ้าเราเครียดนานก็อาจจะทำให้เราซึมเศร้าได้เหมือนกัน
ครับผมอ๋อเมียด่าจนเป็นโรคซึมเศร้า
นะ โอ้
<laughs> อะไรอย่างงี้เปล่าครับภาพนี้ผมวาดให้ก็ได้นะฮะผมรับจ้างวาดอะไรอย่างเงี้ยไม่แพงนะครับช่วงนี้ร้อนตังค์
ครับ ครับ
วันนี้ขอบคุณมากนะครับคุณหมอครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ